อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
ในช่วงอู้จ๋าสนทนาในรายการเจ้านี่ตีภาคเหนือนะเจ้าคุณผู้ชมถ้าอู้ถึงในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์มีหลากหลายงานหลากหลายเทศกาลเลยนะเจ้าที่น่าสนใจเจิญจวนให้นักท่องเที่ยวตึงชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติมาแอวบ้านเฮากันนักขนาดเลยหนึ่งในห้านนะเจ้าก็คือในช่วงของเทศกาลตรุษจีนและเป็นจังหวัดตีหลายๆคนนี่ต้องบอกว่าไปเมื่อใดก็มีมนต์เสน่ห์สลวดเลยนะเจ้านั่นคือจังหวัดลำปางนั่นเองซึ่งปีนี้เจ้าตีจังหวัดลำปางก็ได้จัดงานเทศกาลตรุษจีน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มังกรทองนครลำปางเจ้ารายละเอียดของการจัดงานในปีนี้จะมีกิจกรรมอะไรอย่างที่น่าสนใจให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสกันพองในปีนี้วันนี้เจ้าในรายการของเฮาได้เกียรติจากคุณยุรีพันธ์แสนใจยาผอ.ททท.สำนักงานลำปางมารวมอู้จ๋าของเฮาผ่านระบบซูมในเจ้าวันนี้นะเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะคุณสมสกุลนะคะ
เจ้าผอ.เจ้าบรรยากาศตีพื้นที่จังหวัดลำปางบัดเดี๋ยวนี้เป็นจะได้พ่องนะเจ้า
ค่ะ อ๋อจะบอกนะคะจะเล่าว่าบรรยากาศของจังหวัดลำปางตั้งแต่เดือนมกราแล้วก็เข้าสู่ปัจจุบันเนี่ยนะคะ
เจ้า
คึกคักมากค่ะคือ
อืม
ไม่ได้เงียบเหงาเลยนะคะจากที่ทางทททเนี่ยเพราะว่าทุกเดือนเนี่ยค่ะเราจะมีการโทรศัพท์สอบถามจากสถานที่พักแรมนะคะ
อื ม เจ้า
อ่าผู้ประกอบการโรงแรมปกติแล้วถ้าในโรงแรมเนี่ยค่ะธุรกิจโรงแรมถ้ามีอัตราการเข้าพักของโรงแรมเนี่ยเกินห้าสิบถือว่าโรงแรมอยู่ได้นะ
โอ
ถือว่าดีมากแล้วเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะอยู่ที่เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะคะของลำปาง
้ เจ้า โอ้เกินห้าสิบเลยนะเจ้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเกินค่ะแล้วก็บรรยากาศการท่องเที่ยวเราดูบรรยากาศได้เลยบางทีนั่งอยู่ที่ทททเนี่ยค่ะรถม้าก็จะวิ่งผ่านนะเสียงกรุบกรับกรุบกรับตืลอดทั้งวันเลยค่ะโดยเฉพาะวันหยุดวันหยุดนี่จะเยอะมากเลยรถมาวิ่ง้
เจ้า อ ม โอ
ใช่ค่ะ
ถ้าไปแอลลำปางก็ก็ต้องไปสัมผัสกับบรรยากาศการนั่งรถม้าอันนี้ก็เป็นแห่งหนึ่งไฮไลท์เหมือนกันนะเจ้า
และที่ผ่านมา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็อันนี้เป็นเสน่ห์นะคะเพราะล่าสุดเมื่อวานนี้เองค่ะสี่กุมภาพันธ์อ่าจังหวัดลำปางนะคะเป็นติดหนึ่งในนิตยสารของระดับโลกนะที่มีชื่อว่า
อืม เจ้า อ๋อ
Travel and Leisure เพิ่งสดๆร้อนกันเลยค่ะประกาศเมื่อวานเองนะคะว่า
เจ้า อ๋อ
จังหวัดลำปางติดหนึ่งในยี่สิบของแหล่งท่องเที่ยวในประเทศไทย
โอ
นะคะภาคเหนือก็จะมีลำปางเชียงรายสุโขทัยแม่ฮ่องสอนนะคะ
้
แต่เขาก็เหตุผลนะคะเหตุผลที่จังหวัดลำปางติดหนึ่งในยี่สิบนั้นนะคะเพราะว่าจังหวัดลำปางเนี่ยมีเสน่ห์เสน่ห์ของ
เจ้า
เมืองที่เอ่อไม่หมุนตามกาลเวลาเมืองที่ยังมีเอ่ออดีตที่ยังมีชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่น
อืม เจ้าอืม
รถม้านี่เองเขาพูดให้ว่าจังหวัดลำปางเนี่ยมีเสียงรถม้าวิ่งดังกรุบกรอบกรุบกรอบกรุบกรอบแล้วก็มีอ่าวัดศิลปะพม่างามเพราะว่าสืบเนื่องจากยุคที่ค้าไม้สักของจังหวัดลำปาง
เจ้า อืม
แล้วก็มีร้านอาหารนะคะเรียงรายให้ทานมีเอ่อกาดกองต้ามีอะไรอันนี้คือเป็นสิ่งที่เขาจัดอันดับแล้วก็เป็นที่น่ายินดีว่าจังหวัดลำปางติดหนึ่งในยี่สิบของประเทศไทยด้วยค่ะ
เจ้า โอ้ เป็นมนต์เสน่ห์ เป็นอดีตที่ยังมีลมหายใจ
ใช่ สถาปัตยกรรม
อืม
งดงามสามารถเขาเรียกว่าย้อนย้อนเสน่ห์อ่าย้อนย้อนย้อนยุคเมื่อเมื่ออ่าอดีตยุครุ่งเรืองของลำปางแต่ปัจจุบันก็ยังมีให้เห็นอยู่
เจ้า เจ้า
คือไม่เปลี่ยนแปลง
โอ
ตามกาลเวลาส้ถาปัตยกรรมงามก็ยังคงให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสอันเนี้ยจึงทำให้ลำปางติดหนึ่งในยี่สิบของอ่าประเทศไทยของในนิตยสารทั่วโลกเลยค่ะ
เจ้า เจ้า ต้องขอแสดงความยินดีตัวนะเจ้า เฮาเป็นคนเหนือเฮายังมีความภาคภูมิใจเลยนะเจ้าได้ยินเรื่องราวดีๆจะอี้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี่นะเจ้าสำหรับกิจกรรม อ่า ที่จะเจิญจวนให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสในพื้นที่ของจังหวัดลำปางนี่มีนักขนาดเลย
อือฮึ
ในวันประเด็นวันนี้แล้วขออู้
ใช่ค่ะ
อู้ยกตัวอย่างในเรื่องของงานตรุษจีน ปีนี้จะยิ่งใหญ่อลังการสักหมอกใดเจ้าในพื้นที่จังหวัดลำปาง
โอเค ปีนี้เลยนะคะปีนี้งานตรุษจีนมังกรทองนครลำปางเนี่ยนะคะจัดโดยทางเทศบาลนครลำปาง
เจ้า อืม
นะคะซึ่งท่านนายกเทศมนตรีอะท่านอ่าให้ความมั่นใจเลยว่าปีเนี้ยยิ่งใหญ่แน่นอนเลยยิ่งใหญ่ปกติทุกปีที่ผ่านมาหลังโควิดนะคะจะเห็นว่าอ่าเรามีการจัดอ่าตรุษจีนด้วยแต่ว่า
เจ้า
จัดแบบเล็กๆนะคะอ่าแต่ปีนี้ค่ะ
เจ้า
เราจะมีการจัดงานตรุษจีนมังกรทองหรือว่าไชน่าทาวน์ของลำปางเลยนะคะ จัดสองวันนะคะสิบ
เจ้า
สิบเอ็ดกุมภาพันธ์โดยจะเริ่มใช่ค่ะสองวันค่ะ
โอ้ แบ่งเป็นสองวัน เจ้า
เริ่มตรงที่ถนนอ่าประสานไมตรีนะคะ
เจ้า
จนยาวจนถึงมังกรทองเลยค่ะ
โอ
ตรงที่สถานีรถไฟนะคะ
้
ปีนี้ร้านค้าคับคั่งมากเลย แล้วก็ยังไม่พอนะคะ
เจ้า
อยากจะบอกให้นะกิจกรรมแต่ละวันเนี่ยวันเปิดเนี่ยจะมีพิธีเปิดคือวันที่สิบวันเสาร์เนาะที่สิบเนาะพิธีเปิดนี้จะเริ่มตอนหกโมงครึ่งนะคะงานเนี่ยจะเริ่มห้าโมงเย็นเนี่ยเป็นต้นไปมาเดินเที่ยวได้เลยร้านค้าจะยาวเลยนะคะพิธีเปิดหกโมงครึ่งไฮไลท์ของแต่ละวันเนี่ยอย่างวันแรกเนี่ยเราก็จะมีการแสดงงิ้วเปลี่ยนชุดนะคะ
เจ้า อืม เจ้า อ๋อ
อ่า
เจ้า
สนุกมากงิ้วเปลี่ยนชุดอย่างวันที่สิบเอ็ดวันอาทิตย์ก็จะมีกิจกรรมไฮไลท์คือเชิดสิงโตมังกร
โอ้โฮเจ้า
นะคะแต่ทั้งสองวันนะคะอยากจะบอกให้เลยนะคะทั้งสองวันเนี่ยค่ะจะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปด้วยพวกลองดูแล้วกิจกรรมที่ทางเทศบาลจัดปีเนี้ยไม่ว่าจะเป็นเวิร์กช็อป
อ๋อ เจ้า
paint หน้ากากงิ้ว
อื
นะคะเป็นหน้ากากไม้เนี่ยค่ะอ่าหนึ่งเดียวในโลกเลยแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยนะคะการ
มเจ้า
paint หน้ากากหน้ากากงิ้วหน้ากากไม้เนี่ยค่ะ
เจ้า
paint ฟรีด้วยแล้วก็มีการ
เจ้า อืม
นอกจากนั้นยังมีการเขียนอักษรจีนนะคะ
เจ้า
โดยผู้กัน อ่า
อ๋อ
อันที่สามมีการทำการ์ดด้วยนะคะการ์ดเหมือนมงคลของจีนแบบ
เจ้า
pop-up อะค่ะ
อื
อ่า
มเจ้า
การ์ดมงคลเราเขียนแล้วเขามอบให้ในเอ่อปีใหม่จีนได้แล้วก็การ
เจ้า
ถักเชือกมงคลด้วยยังไม่พอจะมีการตัดตัวอักษรจีนเป็นมงคลด้วยนะคะ
อ๋อ เจ้า
อ่าแล้วก็ทำโคมจีนด้วยที่สำคัญอีกอันคือ paint เสื้อลายจีนแต่ paint เสื้อเนี่ยจะมีค่าใช้จ่าย
เจ้า อ๋อ
แค่กิจกรรมเดียวร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เจ้า
paint เสื้อแล้วให้ไปเลยแต่กิจกรรมที่พูดมาทั้งหมดคือฟรี
อืม ฟรีโอ
นะคะ ฟรี้ใช่ที่พูดมาเนี่ยปุ๊กกำลังจะไปลอง paint หน้ากากงิ้วดูแล้วเอามาใส่ดูนะคะไป paint หน้ากากงิ้วจีนดูว่าเป็นยังไง
<laughs> ก็ เป็นแหมหนึ่งสีสันเลยนะเจ้า เพราะว่าการเพ้นหน้ากากงิ้วนี่ก็บ่เคยหันตีไหนจัดเหมือนกันนะเจ้านี่ก็เป็นเตื้อแรกเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
สามารถที่จะเยียะได้แบบ ดี ไอ วาย ทำด้วยมือของนักท่องเที่ยวเองตัวนะเจ้าที่ไปห่วมแอวในเตือนี่
ใช่ถูกต้อง
โอ้ถ้าอู้ถึงว่าช่วง
ใช่ เราต้องไปพบในงานนี้
<laughs> แม่นเจ้า ถ้าอู้ถึงในช่วงของเทศกาลตรุษจีน
ค่ะ
ต้องอู้ถึงบ่ได้เลยคืออั่งเปา ถ้าไปร่วมงานนี่มีอั่งเปาแจกก่อเจ้า
อ๋อ ค่ะ
<chuckles>
ค่ะคืออย่างนี้นะคะอ่าเทศบาลจัดงานมังกรทองงานตรุษจีนสองวันนะคะเนาะค่ะทททก็เลยไปร่วมออกบูธของทททที่นั่นนะคะเราก็คิดค่ะว่าเอ๊ะปีนี้เราอยากแจกอั่งเปานะคะแจกอั่งเปาเนี่ยเป็นเหมือน
เจ้า อืม เจ้า อืมเจ้า
voucher นะคะมูลค่าหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งใบเราจะมอบให้กับนักท่องเที่ยวที่มาพักค้างในจังหวัดลำปาง
เจ้า อ๋อ
นะคะโดยเอาไปทำอะไรนะคะสามารถที่นำ
เจ้า
voucher หรืออั่งเปาที่ทอทแจกเนี่ยแหละค่ะนำไปซื้อของฝากของฝากที่ลำปางททคัดมาให้เลยนะคะ
เจ้า
สี่ร้านค้าของฝากที่นักท่องเที่ยวต้องประทับใจนะคะ
อืม
สองร้านเนี่ยเก่าแก่มากเชื่อไหมคะอายุเก้าสิบกว่าปีขึ้นไปที่จากการสอบถามนะคะเก้าสิบสี่ปีคนนี้ก็เก้าสิบสามปี
โอ
รวมเส้ร็จเก้าสิบปีขึ้นไปคือสองร้านเราลองมาฟังคร่าวๆร้านแรกนะคะแต่ชื่อเนี่ยจำยากนิดนึงร้านแรกจะชื่อเล่าฮ่งกี่นะคะเล่าฮ่งกี่เนี่ย
ค่ะ <chuckles> เล่าฮุ่งกี่ เจ้า
ใช่เล่าฮ่งกี่นี่คือขายกุนเชียงพวกเดินไปดูแล้วโหน่าซื้อมากน่าช็อปมากเลยมีกุนเชียงสูตรเก่าแก่มากสูตรโบราณทั้งมันน้อยมันปานกลางมันมากอะไรเงี้ยนะคะซึ่งร้านเนี่ยเอ่อบางบางบางคนที่ทำทำบ๊ะจ่างค่ะเขาก็ซื้อกุนเชียงจากร้านนี้ไปด้วยอะไรเงี้ยนะคะ
อ๋อ เจ้า เจ้า โอ้เจ้า
อ่าอันนี้เป็นร้านดังเลยนี่คือเอ่อเล่าฮ่งกี่นะคะอยู่ที่สบขุย
เจ้า อ๋อ
แล้วก็ติดติดกันนะคะร้านที่สองเนี่ยค่ะอ่าก็จะชื่อว่าท่งเฮงกี่นะคะ
ท่งเฮงกี่ อันนี้ก็จื่อดังเหมือนกันเจ้า
อ่า ชื่อดังเหมือนกันนะคะอันนี้อันนี้อีกค่ะบ๊ะจ่างเขาก็ใช้กุนเชียงไปทำนะเป็นส่วนประกอบ
อืม
นอกจากบ๊ะจ่างแล้วนะคะเอ่อร้านนี้ขายกุนเชียงนะคะแล้วก็ขายหมูแผ่นอ่าหมูทุบผู้เคยกินแล้วอร่อยมากกินแบบไม่หยุดเลยค่ะสูตรเขาดีมากจริงๆนะคะอันนี้
เจ้า <laughs> ติดใจเจ้า
ถ้าร้านของชายร้านของฝากพวกกุนเชียงหมูแผ่นหมูทุบนะคะก็
เจ้า
สองร้านนี้อยู่ที่ย่านสบตุ๋ยเก่าแก่มาก
อื ม
นะคะแล้วก็อีกสองสองร้านที่ทอทอคัดมาจะเป็นการจำหน่ายขนมเปี๊ยะ
เจ้า
อ่าขนมโบราณขนมเปี๊ยะกุหลาบขาวนะคะแล้วก็เดี๋ยวนี้มีสองร้านร้านร้านหนึ่งนะคะจะก็คือร้านเอ่อลี้รุ่งเรือง
อืมเจ้า เจ้า
อ่ะร้านลี้รุ่งเรืองนี้เป็นร้านในตำนานอันนี้ก็อายุกว่าเก้าสิบปีเลยค่ะ
อืม เจ้า
แต่ร้านนี้นะคะปีนี้ค่ะเขาทำเป็นเหมือนขนมเปี๊ยะเป็นเอ่อทองแท่ง
อ๋อ
นะคะอ่า เราสามารถที่จะซื้อไปไหว้ได้หรือเป็นของฝากได้เลยนะคะ
เจ้า
อันนี้เป็นไส้ถั่วเขียวไส้ไข่แดงเต็มฟองก็มีแล้วร้านเนี้ยบ๊ะจ่างด้วย
เจ้า เจ้า โอ
ที่บอก
้
อ่าร้านนี้ก็เอานำกุนเชียงจากสองร้านนี้ไปทำส่วนประกอบของบ๊ะจ่างแล้วก็ร้านนี้อ่าเจ้าของร้านบอกว่าติดหนึ่งในสิบหกร้านที่บ๊ะจ่างอร่อยที่สุดในประเทศไทย
เจ้า อืม แม่นละเจ้า เพราะว่าส่วนตัวเคยกินบ๊ะจ่างของร้านนี้ <chuckles> เพราะว่า
<laughs> ใช่ไหมคะ
อัน อร่อยเจ้า ติดใจ ลำ <chuckles>
ใช่แล้วปีนี้ยังไม่พอนะคะผู้ยังซื้อขนมเปี๊ยะรูปส้มมงคลนะคะอ่าเป็นรูปส้มนะคะแต่เป็นขนมเปี๊ยะนะคะขายดิบขายดีออเดอร์สั่งเป็นร้อยร้อยชิ้นเลยค่ะ
เจ้า อืม เจ้า อื
ใช่
มเจ้า
สามารถที่จะซื้อเป็นของฝากหรือซื้อไปไหว้ตรุษจีนได้อีกร้านหนึ่งอยู่ข้างๆกันเหมือนกันนะคะ
โอ้โฮ เจ้า
ร้านนี้ก็จะเป็นขนมเปี๊ยะกุหลาบขาวขนมจีนยายเนียนนั่นเองนะคะ
อ๋อ เจ้า
อ่าเนี่ยแหละค่ะร้านนี้ก็ขึ้นชื่อเหมือนกันขนมเปี๊ยะกุหลาบขาวอร่อย
อืม โอ้โฮ
นะคะ
นี่แชร์ชี้พิกัดเลยนะเจ้าว่า
ใช่ เนี่ยแหละค่ะ
เป็นร้านของดีของเด็ดในช่วงของตรุษจีนนี่ต้อง
ใช่
ต้องไปร่วมซื้อร่วมหาเอามาลองจิ้มกันพอ แล้วถ้าหากว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วเจ้า ผอ ในช่วงของตรุษจีนนี่จะมีพิกัดตั๊ดใดที่ว่า
ค่ะ
เอ๊ บ่ควรพลาดพ่องนะเจ้า
อ๋อค่ะตะกี้เมื่อเมื่อสักครู่เป็นร้านของฝากสี่ร้านที่นำอั่งเปาที่เราจะแจกในงานตรุษจีนไปแลกเป็นส่วนลดเป็นของฝากนะคะที่สี่ร้านส่วนอีกห้าพิกัดค่ะห้าพิกัดเราอยากแนะนำไปขอพรนะคะอยู่ในตัวเมืองลำปางนี้เองค่ะปีที่แล้วผู้ยังใส่ชุดจีนแล้วก็ไปขอพรให้ครบเลยนะคะใช่ก็จะมีเอ่อส่วนใหญ่จะเป็นศาลเจ้าพ่ออย่างเช่นอันแรกแถวแถวโซนโซนใกล้ๆกับกองต้านะคะก็จะมีศาลเจ้าพ่อ
เจ้า เจ้า อืม เจ้า เจ้า อืม เจ้า
ปุ้งเท่ากงนะคะอ่านี่อันแรกนี่จะขอพรส่วนมากก็จะขอเนี่ยแหละค่ะเนี่ยค่ะนี่ศาลเจ้าพ่ออันนี้อยู่ใกล้ๆเอ่อแถวแถวกาดกองต้านะคะอันนี้จุดแรกอันนี้ก็คือขอในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพนะคะทั้งห้าพิกัดเนี่ยเราสามารถไปขอบางท่านนะคะ
อืม เจ้า เจ้า อืม
ขอครบห้าพิห้าจุดนี้เลยค่ะ
โอ
ใน้วันเดียวเลย
สายมูเตลู <chuckles> เจ้า
จุดที่สองนะคะ ใช่จุดที่สองก็เป็นศาลเจ้าพ่อเอ่อปุ้งเถากงเหมือนกันปุ้งเถากงหมาอยู่ที่ศพตุ๋ยค่ะ
เจ้า อ
อ่าอันืที่สองนี่คือศพตุ๋ยถ้าไปวันตรุษจีนนะโอ้โหจะเหมือนต่อคิวเลยนะคะ
ม เจ้า <chuckles>
เหมือนต่อคิวขอพรเลยค่ะ
เจ้า คนจะคึกคักขนาดเลย
อ๋อ คึกคักมากอันเนี้ยจะที่เห็นในภาพจะอยู่ที่ย่านศพตุ๋ยนะคะ
เจ้า อืมเจ้า
จุดที่สามนะคะ อันนี้เจ้าแม่ทับทิมค่ะจุดที่สาม
อ๋อ
อ่าเจ้าแม่ทับทิมก็อยู่แถวแถวกาดกองต้าเหมือนกันใกล้ๆร้านขายข้าวมันไก่อะนะคะอ่า
เจ้า เจ้า อืมเจ้า
อันนี้อีกเป็นที่นิยมขอพรได้ทั้งการเงินการงานโชคลาภสุขภาพเลยในวันตรุษจีน
เจ้า อืม
จุดที่สี่จะเป็นมูลนิธิของลำปางอ่าสงเคราะห์นะคะอ่าจุดที่สี่อันนี้ค่ะอันนี้ก็ไปขอพรได้อันนี้ก็จะเป็นอยู่แถวเอ่อโรงเรียนอัสสัมชัญนะนะคะอ่าอันนี้แถวแถวสวนสวนจีนสวนสาธารณะสวนจีนของลำปางในตัวเมืองนี่เองไม่ยากเลยเรามีพิกัดสแกนอยู่มุมซ้ายให้นะคะทอทอทำพิกัดให้สแกนปุ๊บ
เจ้า อ๋อเจ้า เจ้า อ๋อ สามารถสแกนคิว อาร์โคด ได้เลยเจ้า
พาไปเลย ใช่แล้วจะบอกด้วยว่าเอ๊ะแนะนำวิธีการไหว้ทำยังไงด้วยแต่ละจุด
อ๋อเจ้า
นะคะ อีกจุดหนึ่งค่ะที่ห้ามพลาดค่ะอันนี้เป็นจุดใหม่ที่ปีนี้เรานำเสนอเลยนะคะเราพบว่าจุดนี้คือศาลเจ้าแม่กวนอิมที่วัดเกาะวาลุการามค่ะของลำปางอ่าปีที่แล้วนี่ยังไม่มีจุดนี้ปีนี้นำเสนอจุดนี้ให้นะคะ
อืม เจ้า เจ้า
อ่าอยู่ที่วัดเกาะเองวัดเกาะก็คืออยู่ตรงแถวกาดกองต้านั่นเองนะคะ
อา เจ้า โอ้โฮ
นี่คือห้าจุดที่อยากให้ทุกคนไปขอพรทั้งห้าจุดเลยในช่วงวันตรุษจีนนะคะ
เจ้า โอ้โฮ สายเอาใจสายมูเตลูแต้ ๆ เลยนะเจ้า สามารถที่จะไปไหว้ขอพรเพื่อเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตต้อนรับตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ใช่ค่ะ
นี้ได้เลย และที่สำคัญแต่ละตีนั่นก็มีเรื่องเล่า
ค่ะ
มีตำนาน มี ต้องบอกว่ามีเสน่ห์ตัวแม้แต่จะไปแอ่วในพื้นที่ของจังหวัดลำปาง บ่ว่าจะเป็นตีใดก็น่าสนใจไปหมดเลยนะเจ้าในช่วงตรุษจีนปีนี้
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากนั้นแล้วเจ้า
ใช่ค่ะ
ต่อ ๆ กันเลยกิจกรรมคือช่วงวาเลนไทน์
แต่ช่วง อ่ะแต่ขอขอขอย้อนตรุษจีนนิดนึงนะคะช่วงวันที่เก้าสิบสิบเอ็ดเนี่ยค่ะ
เจ้า อืม
นอกจากที่มาตรุษจีนสิบสิบเอ็ดแล้วนะคะช่วงวันที่เก้าสิบสิบเอ็ดศุกร์เสาร์อาทิตย์เดือนกุมภานี้นะคะ
เจ้า เจ้า
ก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางเขาจัดให้มีงานลำปางอ่า Coffee Fest เป็นงาน
อ๋อ
ออกร้านของกาแฟนะคะ
เจ้า
มากกว่าห้าสิบร้านค้าเลยค่ะ
โอ้
สามารถไปชิมกาแฟได้แล้วก็มีการแข่งขันดริปกาแฟด้วยนะคะแล้วก็ใครจะไปเจรจาธุรกิจกับท่านเกษตรกรที่ผู้ปลูกกาแฟก็ไปที่ร้านนี้เลย
เจ้า โอ
ปีนี้มีการเสว้นาให้ความรู้กาแฟด้วยจะมีร้านค้ามากกว่าห้าสิบร้านเลยบางทีบางร้านก็สไตล์แคมปิ้งก็จัดร้านสไตล์แคมปิ้งอะไรเงี้ยสามารถไปได้ที่หน้องกระทิงนะคะ
เจ้า โอ เจ้า เอาใจ
อืม
คอกาแฟโดยเฉพาะแหมต่างหาก มีหลากหลายกิจกรรมแต้ๆเลย
ใช่ค่ะตอนกลางวันนะคะตอนกลางวันตอนบ่ายก็ไปเที่ยวงานกาแฟ
อ๋อ
ลำปาง Coffee Fest ก่อน
เหมือนกับ
ตอนเย็นเราก็มาเที่ยวงานตรุษจีนนะคะ
จัดกู่กันไปเที่ยวได้ทั้งวันและทุกวันโดยในพื้นที่จังหวัดลำปางอา
ใช่ ใช่ค่ะ
เจ้า
ใช่ค่ะ
อะ เวลาเหลือน้อยเจ้า ผอ. เจ้าขออู้ถึงเรื่องของเทศกาลวาเลนไทน์น้อยเต๊อะ
อ๋อค่ะอย่าง เรื่อง วาเลนไทน์นิดนึงนะคะวาเลนไทน์ก็มีค่ะของลำปางกับลำพูนนะมีสองจุดฮักนี้ที่ลำปางเลยค่ะตอนนี้สามารถที่จะสมัครได้เนี่ยค่ะสแกน
<chuckles> เจ้า อืม
คิว อาร์ Code มุมขวาได้เลยนะคะถ้าจะสแกนเพื่อมา
เจ้า
จดทะเบียนฮักที่ลำปางเนี่ยเรารับแค่เอ่อประมาณสิบคู่แรกนะคะอ่า
อ๋อ มีจำนวนจำกัดนะเจ้า
คู่เนี่ยค่ะใช่
ผอ.
มีจำนวนจำกัดด้วยค่ะเราจะเสียค่าใช้จ่ายคนละห้าพัน
อ๋อ
ห้าพันเนี้ยทางอ่าอันนี้จัดงานเจ้าภาพจัดงานโดยการเอ่อท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดลำปางนะคะร่วมกับพันธมิตรหลากหลายหน่วยงานด้วยกันนะคะโดยที่เอ่อจะมีเสียค่าใช้จ่ายห้าพันก็จะมีห้าพันเนี้ยจะไปแต่งหน้าทำผมเป็นชุดพื้นเมืองให้แล้วก็นั่งรถม้านะคะพานั่ง้รถม้าไปถ่ายภาพเมืองเอ่อบ้านเก่าวัดพม่างามเอ่อแต่ละจุดในลำปางเลยที่ที่ลำปางถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วยแล้วก็ยังไม่พอนะคะตบท้ายคือตอนเย็นเนี่ยแหละค่ะตรงที่สะพานดำสะพานประวัติศาสตร์ของลำปางจะจัดงานเฉลิมฉลองอ่าเป็นงานเฉลิมฉลองงานเลี้ยงนะคะททก็มีส่วนร่วมที่จะเลี้ยงสมรสฉลองสมรสคู่บ่าวสาวอันนี้ที่ลำปางนะ
เจ้า เจ้า อืม อืม เจา เจ้า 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 โอ้เจ้า
ส่วนลำพูนลำพูนต้องไปที่สะพานขาวทาชมพูนะคะ
เจ้า อา
อ่าสแกนเข้าปุ๊บเขาจะเข้าในกลุ่มเลยค่ะ
เจ้า
ลำพูนนี้สามารถจดทะเบียนได้เลยค่ะ
อื
อ่าโหตอนนี้นะคะมีสามสิบสี่คู่แล้วค่ะ
ม โอ้โฮ
มาจดมามาแจ้งคือใครก็ได้สามารถจดทะเบียนจะมีนายอำเภออยู่ที่สะพานขาวนะทา
เจ้า
ทาชมพูทั้งหมดค่ะ
อ๋อ
ส่วนลำปางก็จะมีนายทะเบียนรออยู่ที่เซ็นทรัล
เจ้า
นะ
อา
สองจังหวัดนี้สามารถที่ walk in แล้วก็จดทะเบียนสมรสได้เลย
เจ้า
ตั้งแต่เช้าอย่างลำปางเซ็นทรัลก็เปิด สิบเอ็ดโมงจนถึง สี่โมงครึ่งเนี่ยค่ะสามารถที่จะไปจดทะเบียนจดอย่างเดียวนะคะจดทะเบียนแล้วได้ลำพูนเหมือนกันไปที่สะพานขาวทาชมพูก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยจดทะเบียนอยู่ให้ทั้งวันเลย
อืม เจ้า เจ้า
ส่วน สิบห้าคู่แรกของลำพูนเนี่ยค่ะเขาก็จะมีกิจกรรมแห่เขารวมขบวนแห่ขันหมากนะคะ
เจ้า
อ่าแล้วมีภาพที่จุดสะพานขาวทาชมพูเพราะว่าเชื่อว่าเป็นสะพานขาวอายุกว่าร้อยปีทำให้ความรักมียั่งยืนยาวนานอันนี้คือที่ลำพูนค่ะ
โอ้โฮ เจ้า
ใช่
ตึงลำปางลำปูนนี่
อืม
อู้ถึงเทศกาลวันวาเลนไทน์ ตี่ ตี่ตังหน่วยงานได้จัดขึ้นมานี่
ค่ะ
โรแมนติกนะเจ้า
ค่ะ
นึกถึงภาพบรรยากาศแบบเป็นสะพานขาวสะพานดำ
ใช่
แล้วก็มีการนั่งรถม้า
ถ่ายรูปสวยมาก
แล้วก็โอ้
ค่ะ
ถ่ายรูปก็งามตัวนะเจ้า แบบนี้เจ้าหอถ้า
ค่ะ
ถ้าว่าคนที่เข้าไปร่วมนั้นเปิ่นเกยแต่งงานมาแล้ว แต่เปิ่นยังบ่ได้จดทะเบียนสมรสเตื่อ
ค่ะ
อี้สามารถไปร่วมได้ก่อเจ้า
อ๋อ ไปร่วมได้เลยค่ะสามารถจดทะเบียนได้ทั้งลำปางหรือลำพูนเลยค่ะลำปางก็จดทะเบียนที่เซ็นทรัล
อืม อ๋อ เจ้า
ลำพูนก็ที่สะพานขาวทาชมพูแต่ในจำนวนจำกัดที่จำนวนคู่ที่เรากำหนดไว้นะคะอย่างเช่นลำปางเนี่ยกำหนดไว้สิบถึงสิบห้าคู่เนี่ยค่ะเราก็จะให้มีนั่งรถม้า
โอ้โฮ เจ้า อ๋อ
อ่าแล้วก็พาไปถ่ายรูปแต่ละจุดแล้วก็ร่วมงานเฉลิมฉลองแต่ถ้าใครที่จะไปเกินกว่านั้นก็ไปจดทะเบียนเฉยๆได้ค่ะ
เจ้า อื ม เจ้า
ทั้งสองที่เลยค่ะ
ตึงสองตีเลยนะเจ้า แต่ว่าโดยเฉพาะตีลำปางนี่ตีเฮามีจำกัด สิบ กู่พิเศษนั่นคือเป็น สิบ กู่แรกตีสมัครก่อนแม่นก่อเจ้าหอ
ถูกต้องค่ะ ตอนนี้ยังไม่เต็มนะคะ
อืม
สามารถสมัครได้หรือว่าจะสอบถามรายละเอียดได้ที่ทททสำนักงานลำปางก็ได้นะคะ
เออ เจ้า
ค่ะ
ติดตาม
จะยินดีแนะนำ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตึงงานตรุษจีน
ค่ะ
แล้วก็งานเทศกาลวันวาเลนไทน์ได้ผ่านทางช่องทางไหนพ่องนะเจ้าผอ
ได้ที่ทางทางเพจ Facebook ทททสำนักงานลำปางได้เลยค่ะหรือว่า
โอเค
add ไลน์มาได้ add ไลน์ก็คือ
เจ้า
ที เอ ที ลำปางได้เลย
เจ้า
สอบถามได้เราเอ่อทั้งสองงานเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะแจ้งเอ่อคำตอบให้เลย
เจ้า
ติดตามอยากที่อยากรู้ได้เลยนะคะสุดท้ายอยากฝากนะคะว่าลำปางรถม้าไม่เงียบเหงานะคะ
เจ้า เจ้า
ค่ะมีนักท่องเที่ยวมาทุกวันเลยค่ะแล้วก็อยากจะบอกนิดนึงว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ
<laughs> confirm เจ้า confirm เลย
นั่งรถม้ามากเพิ่มขึ้น
เจ้า
อ่าโดยบริษัทนำเที่ยวจากเชียงใหม่เนี่ยแหละค่ะ ได้ส่งมีนักท่องเที่ยวช่วงนี้จะมีนักท่องเที่ยวอ่าชาวไต้หวัน
อืม
จะมาทุกสัปดาห์เลยสัปดาห์หนึ่งก็ประมาณห้าหกวันอ่าก็ใช้รถวันหนึ่งก็ประมาณสิบถึงยี่สิบคันนะคะก็จะมาอาหารมาเที่ยวแล้วก็มาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยว
เจ้า อืม เจ้า เจ้า
Unseen New Chapter คือพระธาตุดอยพระชานของลำปาง
เจ้า
ค่ะจะส่งแขกมาให้ทุกตลอดเลย แล้วก็เดือนมีนาคมได้ได้ยินทางบริษัททัวร์ว่าจะมีคนจีนเพิ่มมากขึ้น
อื
นะคะ
ม
ที่จะมาเที่ยวลำปาง นอกจากนั้นแล้วยังมีทางกลุ่มยุโรปกลุ่มเยอรมันด้วยนะคะ
เจ้า
บางทีเห็นมาแล้วก็สอบถามข้อมูลที่ทอทสำนักงานลำปาง บางทีมาเป็นเป็นแก๊งเที่ยวเองก็มีนะคะ
เจ้า
แล้วก็มาต่อยมวยที่ลำปางด้วย
เจ้า อื ม
สเปน อิตาลี
โอ้เจ้า
อ่าแคนาดา เยอรมันนะคะ บริษัททัวร์ส่งมาเยอะเลยค่ะ
อ๋อเจ้า
ก็เลยบอกว่า อย่างเมื่อวานสองวันเสาร์อาทิตย์ไปดูที่กาดกองต้าคึกคักเหมือนเดิมมันแน่นเลยอะค่ะค่ะ
<laughs> ลำปางนี้ไม่ลำพังและไม่เงียบเหงาอย่างแน่นอนนะเจ้าในตลอดตลอดทั้งปีนี้ไปเลยนะเจ้าผอ
ไม่เงียบเหงาแน่นอนค่ะ
อ่าสุดท้ายนี่นะเจ้าผอ
ใช่ค่ะ
อยากให้ผอได้ประชาสัมพันธ์เจ้าเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยว
ค่ะ
ตึงในช่วงของเทศกาลตรุษจีนโตยแล้วก็เทศกาลวันวาเลนไทน์เจิญได้เลยเจ้า
ค่ะขอประชาสัมพันธ์นะคะเชิญชวนว่าปีนี้นะคะเทศบาลเอ่อเทศกาลตรุษจีนของจังหวัดลำปางมังกรทองนครลำปางเลยค่ะทางเอ่อเทศบาลนครลำปางจัดยิ่งใหญ่กว่าทุกปีเลยนะคะอยากอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสอ่าบรรยากาศทั้งลำปาง Coffee Fest งานกาแฟที่หนองกระทิงนะคะเก้า สิบ สิบเอ็ดนะคะแล้วก็วันที่สิบ สิบเอ็ดคืองานตรุษจีนของจังหวัดลำปางประทับใจแน่นอนค่ะขอเรียนเชิญนะคะ
เจ้า ขอบคุณข้อมูลดีๆนะเจ้าจากผอนะเจ้า
อากาศหนาวอยู่เลยนะคะลำปางนะคะ
<laughs> ต้องไปแอลนะเจ้า ต้องไปแอลตึงเจียงใหม่ตึงลำปาง
ใช่ค่ะ
บรรยากาศช่วงนี้น่าแอลแต้ๆเลยนะเจ้า ขอบคุณผอจัดนักนะเจ้าที่เข้ามาห่วมอู้จ๋าในช่วงสนทนาของรายการเจ้านี่เจ้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณเจ้า
และอย่าลืมเชิญชวนนักท่องเที่ยวมารับอั่งเปาจากททด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้า เป็นแหมหนึ่งจังหวัดนะเจ้าตีน่าท่องเที่ยวขนาดเลยในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับจังหวัดลำปางเจ้าคุณผู้ชม ช่วงนี้ย่างกันกำเดียวเจ้าช่วงหน้ากลับมาติดตามรายการเจ้านี่ตีภาคเหนือกันต่อเจ้า
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ